เบฟคาลิเบอร์ครับ260 damage ครับ
ใจไกด์เลยครับ
130โจมตีเลยครับ260 damage แตก
เนกิคิเลน
สวัสดีทุกคนครับผม NEGIKILEN ครับผมวันนี้ครับผมจะพาทุกคนนะฮะกลับมา battle โปเกมอนการ์ดกันอีกครั้งหนึ่งครับผมโหหลังจากห่างหายไปนานกับซีรีส์เกิดใหม่เป็นพระเอกในโลกโปเกมอนการ์ดนั่นเองนะครับผมที่ เป็นตอนสุดท้ายก็คือตอนที่ 5 ที่ผมได้ทำการเดินทางไปแข่งนะฮะน้องๆหลายคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากเห็นการ battle โปเกมอนการ์ดอีกนะครับก็วันนี้พี่ NEGI นะฮะก็จะมา battle โปเกมอนการ์ดตามที่น้องๆเรียกร้องเลยนะครับผมโดยในวันนี้ครับเดี๋ยวพี่ NEGI จะทำการ battle กับพี่หนึ่ง Up to Gu นั่นเองนะครับผมนี่พี่หนึ่ง Up to Gu จะเป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับโปเกมอนการ์ดล้วนๆเลยนะทุกคนถ้าใครที่คิดถึงโปเกมอนการ์ดก็ไปกด Subscribe พี่หนึ่งได้นะครับผม deck ที่พี่ NEGI เลือกมาใช้ในวันนี้นะฮะนั่นก็คือซาเชียน ADP นั่นเองครับผมโอ้โหต้องบอกว่าเป็น deck meta ที่ยังเป็น meta อันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้นะฮะแต่การ์ดพี่ NEGI ก็ยังไม่ได้แบบครบสมบูรณ์เป๊ะเท่าไหร่นะครับก็เอาไอใบนู้นใบนี้มาใส่เพิ่มเติมนะฮะก็ไปลองดูกันครับว่าซาเชียน ADP นะครับจะสู้กับ meta กล่องใหม่ได้หรือเปล่าครับต้องรอติดตามชมนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดแต่ก่อนที่ไปดูกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณนี่เลยครับสมาชิกในระดับหน่วยพิฆาตอสูรนะครับผมถ้าใครอยากเห็นคอนเทนต์ Battle Pokemon Card ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะได้ทำคลิป Battle Pokemon Card มาให้ชมกันอีกครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันกันเลยครับ หัวหรือก้อยครับ
หัวครับ
นี่ออกก้อยครับนี่เห็นว่าเริ่มเกมมันก็มาแล้วผมรู้แล้วผมลืมเอาสิ่งของนำโชค
เฮ้ย มีของนำโชคด้วยเหรอ
นี่ของนำโชคของผม
เฮ้ยดอนไทยผมก็มีของนำโชคเหมือนกัน
เอ้ยปิกาจูผมเริ่มก่อนนะ
โอเค ครับผม
6 7 7 ใบ
เป็นสิ่งของ
มันต้องอย่างนี้สิเกมอย่างเงี้ยมันค่อยน่าเล่นหน่อย
เรารู้ไหมว่าทำไมมันถึงได้เพราะว่าเราลืมวางสิ่งของนำโชคไงล่ะ
ใช่
อืม โอเคครับ ผมพร้อมแล้ว
มาเริ่มเลยครับ
ปาดครับผม
โอ้โหมันเฟก ขี่ม้าดำ เข้าเทิร์นจั่วครับ
ครับผม
ติด Energy นะครับให้ซาเชียนที่ตำแหน่งต่อสู้1ใบฟุตบอลครับทิ้ง Crash Hammer หาโปเกมอนพื้นฐาน1
ครับผมเฮ้ย เฮ้ย
เอามาแล้วครับ
โอเค
อาเซอุสดิอากาพาวเกียครับ ADP ตัดครึ่งกองครับ วาง top deck 4ใบ
ครับผม
แล้วก็ลงเดียวก้าคอเกียครับ
ครับ
ติดดาบขึ้นสนิมครับ
ครับผม
ให้ซาเชียน แล้วก็ใช้เดเดเน่เลยครับ ลงเดเดเน่ยื่น1 เกน
โอ้ย
จั่วอีก6ใบครับ
ครับผม มันลื่นขนาดนี้ ต้องเป็นพลังแห่งดอนไทเลน่าแน่นอน
แน่นอน ถ้าใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ขายนะฮะ สนใจติดต่อหลังไมค์มานะครับ ผมไม่เก็บนะฮะผมไม่ใช่สายสะสมนะ
เหมือนกันครับ
พอดีเปิดได้ก็ใครสนใจก็ซิปมานะครับ inbox มา
เหมือนกันครับขายเหมือนกันครับ เป็นทุนเอาไว้ไปต่อทุนครับอันนี้
ขอใช้ความสามารถดาบไร้พ่ายครับ
ครับผม
เปิด top deck 3ใบนะครับ 2 3ได้1ใบนะครับ
ครับผม
ติดที่ซาเชียนครับ
โอเคเข้า turn จั่วครับ
ครับ
ใช้ควิกบอลครับ
บนมือมี8 ใบ
ทิ้งเป็น อาโกยง
ครับ
ดูมือก่อนเป็นลาติโอสครับผม
ครับ
ทิ้งมือนะครับใช้ การสื่อสาร Pokemon ครับ
ครับ
เก็บมือไป แล้วก็วางมีมิวทูครับผม
จะมีกับดัก ได้ทำกับดักได้
ติดพลังงานจากมือไว้ที่มีมิวทูครับ
ครับ
แล้วก็ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์ครับทิ้ง2ใบ
โอเคครับ
ห้าตีแล้ว1 2 3 4 5 6 7โอ้ยคิดว่านายจะไม่มาซะแล้วใช้สเปน Pokemon ครับผม
ครับ
แล้วกด GX ของราติโอสครับผม GX ราติโอสบอกว่า Clear Vision ครับผมจนกว่าจะจบการแข่งขันนะครับ Pokemon ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถใช้ท่า GX ได้ครับ
เจ๊เก้ โอ้โห ติด curse อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่นี่คือ Full Counter ADP ที่ full ที่สุดละ
เข้า turn จั่วครับ ลงยาริยูตันครับ ใช้ส่งต่อพลังงานครับ
อะไรครับครับ จำลองครับลงครับจำลองกดนี่แหละ
จะได้ยินเสียงเด็กเล่นไมค์ครับอยู่ข้างๆ
3 4 <laughs> ก็ติดพลังงานให้ซาเชียนครับ 1ใบ
ครับผมโอเค
จากนั้นขอใช้ ยาเรยูตันครับ
ครับ อุ้ยตีแล้วอ่ะอุ้ยตี206แน่
สับ top deck ครับ
ครับผม
โจมตีเลยครับ 260 damage
โอ้โห damage คุณ206
7 ใบ
ก็ turn ตัวครับ
ครับ
วางบัตรเดขี่ม้าดำครับ แล้วก็ ใช้ ability ครับติดตัวเองแล้วจวด2วางเคียวคลื่นในความโกลาหลครับ
ครับ
ติดพลังงานไปที่มิมิทูครับ
ครับ
แล้วก็เดเดเชงเลย ทิ้งการ์ด
ครับ
เสียบันเดสบีแม็กไม่หนึ่งตัว อ่าแย่แล้วใช้คริสตัลหมอกครับผมหยิบพลังงานหยิบพลังงานพื้นฐานประเภทพลังจิตหรือว่าโปเกมอนพื้นฐานประเภทพลังจิตหนึ่งใบขึ้นมือบันเดสขี่ม้าดำครับ
มาอีกตัวแล้วครับ ตอนแรกผมก็ว่า
ว่า
เอ๊ะ ทำไมการ์ดใบนี้ราคาแพงจัง อ๋อ ความสามารถมันดีอย่างนี้นี่เอง
ใช่
ตีก็แรง ลื่นเล่นลื่นอีก
ผ่านเธอเลย
โอเค เข้า turn จั่วครับ ลงสมาเซต้าวีครับ
ครับผม
หนีครับ ต้องยอมหนี
โอ้รีทีสเลย
ครับ หนีเสร็จปุ๊บ เอาสมาเซนต้าขึ้นแทนฮะ
ครับผม
จากนั้นติดลูกโป่งให้ซามาเซนต้าครับ แล้วก็ใช้เมทัลซอเซอร์2ใบครับ
เอาเรื่อง
กลับมาเหมือนเดิม <coughs> หลังจากนั้นใช้ยาเลยูตันครับ
เปิดตาโดนมอนเตอร์
หนีครับ
หนีไปแล้วนี่
อ้าว ใช้นี่หนีอีกรอบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันเป็นเอฟเฟกต์หนีเหมือนกัน
อ๋อหนีได้รอบเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่
งั้นก็ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนครับ
แหละถูกต้อง นี่แหละถูกต้อง
ใส่ดาบเพิ่มเข้าไปอีกอันหนึ่งครับ
โอ้โหผมไม่ตาย
<laughs> แล้วก็โจมตีเลยครับ เบฟคาลิเบอร์ครับ 260 damage ครับ โจไพการ์ด3ใบครับ
อืมฉันจะทำยังไงอ่ะขึ้นไปขึ้นไปตายกับลูกมาเติมจั่วครับวางบันเดรสขี่ม้าดำอีกหนึ่งตัวและใช้ ability ติดพลังงานตัวสองแล้วก็ใช้ ability ติดพลังงานตัวสอง
โอ้จะเล่นส่ง
ติดยูเทิร์นบอร์ดครับผม
อะไรยัง
ใช้คิดบอลครับผมทิ้งเป็นออลอดนัวๆครับ
แบบนี้นะ
เอาน้องเดเนนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ใช้คิดบอลอีกรอบนึงครับ
ครับ
เรียกเป็นนิวทูขึ้นมาวางครับคำสั่งบอสครับเอาน้องเดเนนี้ขึ้นมาครับแล้วก็เรเดียเชนเลยทิ้งหมดการ์ดจากมือครับไปที่มิวมิวทูครับผมยูเทิร์นบอร์ดครับทำให้ค่าหนีหายหนึ่งเรเนะหนีหนึ่งพอดีเอาบันเดสขึ้นมาครับผม
ครับ ครับ
บันเดสได้ไกด์เลยครับตีตามจำนวนพลังงานคูณ30มีทั้งหมด1 2 3 4 4ลูกบวก1
4 ลูก
4 3 12เป็น13ครับ
130
ตีหยอกครับตีหยอก
เข้าเดินจั่วครับ ใช้ Crash Hammer ครับ มาแล้ว เหรียญของเรามันจะได้ออกโรง
เรื่อง
ตีละ
ออกไปไหนออก
เอาที่ไปที่ตำแหน่งต่อสู้ออกครับ
โอเค
ติดดาบขึ้นสนิมที่ซาเชียน
ครับผม
ใช้ ยาเลยูตันครับ
ครับผม
แคทแฮมเมอร์อีกรอบครับ
เฮ้ย ไม่หยุดหย่อน
ออกก้อยว่ะ
ก้อย ตอนนี้อยู่ใน
แล้วก็ใช้แมรี่เลยครับ
เออ
1 2 3 4 5
ขอได้
สี่ครับ
ติดจี้ให้เดนนี้ครับแล้วก็หนีเลยครับ
เอ้ยตีอีกแล้ว ใจร้าย
นี่แล้วก็โจมตีเลยครับ260 damage ครับ
ครับผมโอเคครับเต้นจั่วครับ เฮ้ยมาทำไมเหมือนกันวะเนี่ยมือกี่ใบครับ
มือมี4ใบครับ
พีเชตบอลครับผม รีกอง ขึ้นมือนะครับ
ครับ
ไปตัดกองก่อน โลกโลกปาดสี่ โอเคใช้บันเดสครับ ติดไปที่มิว จุดสอง มายัง ติดแล้วก็ใช้บันเดสตัวบนครับ ติดที่มิว จุดสอง โอ้ยก็ยังไม่มา ติดที่จังมือครับ
เป็นไรอ่ะ
ใช้เป็นคริสตัลหมอกครับ
ครับ
เอาเป็น มิวเล็กมานะครับ ขึ้นมือวางไว้นี้ก่อนเราใช้งานวิจัยครับทิ้งมาเลย1 2 3 4 5 6 7เหลือ2ใบครับ
<laughs>
ดึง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 
หนูสวย
สับเปลี่ยนโปเกมอนครับ
ครับ
เอามิวขึ้น
โจมตีทีเดียวหนูก็ตายแล้วนะ
แล้วก็ตีท่าโซกาเลโอโรลาล่าครับ230
แตก
ครับผมสองไพ่
เอาซามาเซนต้าขึ้นครับ เข้า turn จั่วครับ
การเลยสอง
ใช้ยาเลยูตันครับ
ครับ
ไปด้วย
แล้วก็ส่งต่อพลังงานครับ
ครับผม
เลือดไอ้มันเด็กเหลือเท่าไหร่นะ
โอ้ที่คน
เด็กตอนนี้โดนไป206 206มัน ตีซาเซต้าก็ตีตายแล้วอะ
206เลือดมันเต็มเต็มเท่าไหร่นะ
320
320ก็เหลืออีก60หรอ
ใช่เหลือ60เอง
เอาไว้ซอมบี้
แม่งต้องใช้ 3G อะดิ เรื่องของเรื่องนี่แหละ
ทางไหนเนี่ย หนูเขา คุณใส่หรือเปล่า
ติด
ไม่
พลังงานให้ซาเชียน แมนเดรกมัน หนีเท่าไหร่นะ
หนีสองครับ
ขอใช้ คำสั่งบอสเลยครับ
ครับผม
เอาแมนเดรกนั่นแหละขึ้นมา
ตัวไหนตัวนี้นะ
ใช่
ตัวเจ็บ
แล้วก็ผ่าน turn เลย
ครับผม ก็เทิร์นจั่วอีกใบหนึ่ง จะหมดแล้วเด็กติดพลังงานไปที่มิวครับ ก็ บอสออเดอร์ เอา ADP ขึ้นมาครับ แล้วก็ถอดพลังงานครับ ถอดพลังงาน
อือหือ
สองใบเอานี้ขึ้นมา
ยื้อยื้อยื้อซื่อ
แล้วก็ใช้ Psycho Power ครับ มันวางตัวรับ damage 3ตัวรับ damage ให้กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามตามชอบหยอดใส่เดเน่ครับ
ๆอืมตายพอดี
ใช่ครับตรวจต่อการ์ด
ฟังไป
เข้า turn จั่วครับ อ่ะลงซาเชียนอีกหนึ่งตัวครับ
ครับผม
ใช้งานวิจัยศาสตราจารย์เลยครับทิ้ง2ใบ
โอเค
จั่ว7 1 2 3 4 5 6 7โอ้โหเฮีย ขึ้นมาแต่ละใบมึงขึ้นโปเกมอนมาเกือบหมดเลย มึงขึ้นมาทำไมกัน
คำสั่งบอส
ใช้ยาเลยูตันครับ
ครับผม
ติดจากบนมือครับอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> สลับการ์ดพลังงานครับเอาหน่อยวะอ่ะ
เอาเรื่องว่ะ อย่าบอกนะว่าจะกด GX วินาทีสุดท้าย
มันกดไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เออว่ะกดไม่ได้นี่ว่ะโดน
แล้วก็ใช้ลงโคแบทครับจั่วเพิ่มอีก2ใบ1
โอเค
2โอ้โหหาเอ้ย
โอ้ยขาดขาด
ก็ขอใช้ ถ้า ดาบไร้พ่ายครับ <laughs> ไม่มีครับจบเทิร์น
หนึ่งจะทำยังไงดีวะเนี่ยขอคิดก่อนนะแป๊บนึง ไม่น่าเอา ADP ขึ้นมาเลยไอ้กู เอา ADP มาฆ่าตัวเองก็แท้เลยเอาเตือนจวดนะครับ
ครับ
ADP เลือดเรา208ไม่มีอะไรตีได้208เลยนะดีคิดครับหนี
ถามเยอะ ผมไม่ได้ถามเลย
ตีได้แค่203 และเป้านั้นก็ไปแล้วด้วยคือพลังงานไปที่บันเรสครับ เจ้าขาด10แต้มแต่ถ้าเวนน้ำชูดครับโกยงนี่
ครับ
ยิงไปที่โคแบท170 damage ครับ
ขาดไปแค่10
ใช่ขาด10แต้ม
แต่เป็นตอนที่
เข้า turn จั่วครับ
ครับผม หลังจบ turn ก็ชนะเนี่ย
นะติดจี้ครับ
ครับผม
สีเหลืองเหลืองก็
มีคำสั่งบอสไหม
ใช้คำสั่งบอสครับเอ้
เฮ้ย
ย
มันต้องจบแบบนี้
เอาตัวเจ็บขึ้นมาครับ
อย่าจบแบบเด็กเอาอายเขา
<laughs> แล้วก็โจมตีนะครับ อันติเมตเลย
โอเค เย้
แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับการแข่งขันนะฮะของพี่ NEGI กับพี่หนึ่งช่อง Up to Gu นั่นเองนะครับผมโอ้โหก็ต้องบอกว่าเฉือนกันจนถึง turn สุดท้ายเลยนะครับและที่ทุกคนเห็นการ battle นี้นี่คือการ battle แบบออนไลน์นะครับทุกคนไม่ได้เป็นนั่งแข่งด้วยกันแบบก่อนหน้านี้แล้วนะครับนี่คือการใช้กล้องนะครับ battle ออนไลน์เพราะว่าตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดนะฮะทำให้การแข่งขัน Pokemon นั้นต้องเปลี่ยนรูปแบบไปแบบ battle ออนไลน์ครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีการจัดการแข่งขันแบบ battle ออนไลน์เยอะแยะมากมายนะครับทุกคนโหก็ต้องบอกว่าโปเกมอนการ์ดตอนนี้สามารถ battle ออนไลน์กันได้เลยนะครับผมสะดวกมากครับแล้วก็ทำให้คนที่อยู่บ้านไม่มีเพื่อนนะสามารถสร้างสังคมเล่นโปเกมอนการ์ดกันแบบออนไลน์แล้วนะทุกคนต้องบอกว่าตรงนี้ดีมากๆนะครับแล้วถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 subscribe ไปด้วยกันครับผมเดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวโอ้โหพอหลังจากได้กลับมาเล่นนะครับก็ต้องบอกว่ามันมากอยากเล่นต่อแน่นอนเดี๋ยวมีคลิปใหม่ต่อแน่นอนนะฮะแต่อาจจะเป็นในส่วนของ Starter Deck นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะครับว่า Starter Deck เนี่ยก็สนุกได้เหมือนกันเพียงแค่กล่องละ199 บาทก็สามารถสนุกกับเพื่อนๆได้แล้วรอติดตามชมในคลิปหน้าครับกดกระดิ่งรอไว้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย